คำถามจากคุณนูริยะอาคัมนะครับ คุณป้ามีอาการปวดขาเดินไม่ได้นะครับ ไป x-ray ที่โรงพยาบาล บอกว่าเป็นกระดูกหลังงอก นะครับ บอกว่าถ้ารักษาต้องทำการผ่าตัดนะครับ แต่ว่าป้ามีโรคประจำตัวเยอะเป็นเบาหวานด้วย แล้วก็กลัวการผ่าตัดมาก จะมีการรักษาแบบวิธีไหนได้บ้างคะ นะครับ อันนี้ส่งรูป x-ray มาให้ดูด้วยนะครับ จาก x-ray เนี่ยจริงๆ คำว่ากระดูกสันหลังงอกเนี่ยหมอเข้าใจว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเสื่อมมากกว่านะครับ แล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องมีการกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมีการแนะนำให้ผ่าตัดนะครับ แต่ปัญหาก็คือมีโรคประจำตัวเยอะนะครับ เป็นเบาหวานกลัวการผ่าตัด จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาว่า โดยปกติแล้ว การที่มีเส้นประสาทถูกกดทับเนี่ยจากภาวะกระดูกสันหลังที่มันเสื่อมเนี่ยเราจะโดยปกติถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยการรักษาณปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานการรักษาเนี่ยเราทำการส่องกล้องเป็นหลักครับ การส่องกล้องนั่นคือการเจาะรูเล็กๆนะครับ ประมาณแผลประมาณครึ่งเซนเข้าไปเพื่อเอากล้องเข้าไปปลดทางออกของเส้นประสาทที่ถูกกดทับจากกระดูกงอกเนี่ยให้กว้างขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงในการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เสียเลือดน้อยนะครับ นอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียวนะครับ ระยะเวลาในการผ่าตัดก็แค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงในการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว ทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยการมีโรคประจำตัวเยอะเนี่ยคิดว่าไม่เป็นปัญหาอะไรเลยครับ เพราะว่า โดยปกติเราจะมีทีมประเมินนะครับ ก่อนผ่าตัดร่วมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร เช่นเอ็กซเรย์ปอดหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติดี ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นเรื่องการกลัวการผ่าตัดณสมัยนี้เนี่ย เราทำการรักษาเนี่ยไม่ได้ผ่าตัดใหญ่เหมือนในสมัยก่อนนะครับ เราทำการส่องกล้องเจาะรูแผลเล็ก ดังนั้นเรื่องความกังวลในแง่ของความเสี่ยงในการผ่าตัดเนี่ยสบายใจได้ครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.